มิตซูบิชิมอเตอร์สในประเทศไทย ฉลอง หกสิบ ปี แจก หกสิบ ล้าน ซื้อรถมิตซูบิชิรุ่นใดก็ได้ลุ้นรับทองคำหนัก หกสิบ บาท และของรางวัลมากมาย จับรางวัลครั้งแรกสำหรับผู้ที่ออกรถภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ยิ่งซื้อเร็ว ยิ่งมีสิทธิ์มาก
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่
รู้สึกดีใจครับเพราะเกิดมาก็ไม่เคยได้ครับ
<laughs> วันนี้ได้แล้วตอนนี้ได้แล้วนะคะ
ซื้อหวยยังไม่ถูกเลย
เป็นผู้โชคดีนะคะของเราในวันนี้ซื้อรถกับมิซูนาเรศวรนะคะ
รู้สึกดีใจครับที่ ได้ทีวี
ก็รู้สึกโอเคนะครับ ก็ดีใจนะที่ว่าเป็น ได้ทีวีตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เป็นแบบ รางวัลที่ หนึ่งในของมิตซูเนาะ
ใช่
ครับผม
แนะนำแน่นอนครับเพราะว่าการบริการโอเคเลยครับ ติดตามลูกค้าดี
ครับก็อยากจะ แนะนำศูนย์มิตซูนะครับ สาขานเรศวรนะครับ บริการดีครับ แล้วก็ดูแลทุกอย่าง ขาดเหลืออะไรเขาก็แนะนำตลอดครับ แล้วก็อยากจะแนะนำเซลล์พี่หนึ่งด้วย
อันนี้ก็เป็นศูนย์ของ มิตซูนะครับ สาขานเรศวรครับผมก็ ประทับใจนะครับที่ได้ออกรถที่นี่นะครับเขา มีการบริการที่เป็นกันเองนะครับ แล้วก็มีการติดต่อในเรื่องของการ service อะไรเงี้ยครับเขาก็ดีครับถือว่าดี